สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ BoxSkin Gaming นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Dark Lady นะ รู้สึกว่าเลนล่างเพื่อนผมจะไป gank กันนะ นี่กล่าวตั้งแต่ต้นเกมเลยเนี่ย กับ3 stun นะครับผม ไม่จัดว่าเป็น stun แต่ก็ ไล่เลี่ยนะ มี skill ดูดของทาง Electric นะครับผม แน่นอนอยู่แล้ว Electric ต้อง up 1ครับผม มีมาดอน up 1ต่อครับ เป็นทางหน้าน่าจะเป็น skill สาลายนะ กับวิสเลเยอร์ที่มีอีก1 stun ครับผม3 stun นี้จะฆ่าได้หรือเปล่า ล่างและกลางต่อมีการวางแผนกันนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูฮีโร่ฝั่งตรงข้ามดีกว่าครับผมว่าเกมนี้เจอศึกยากหรือเปล่านะ ตัวแรกเลยเป็นอาเคิร์นะครับผมไมดาสฟินพอลิวอกแล้วตัวสุดท้ายเป็นชาแมนนะผมชาแมนนี่ผมรู้สึกว่าช่วงหลังได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะ หลังจากที่เขาเปลี่ยน skill ใหม่นะครับผม ทางเราก็จะมีอะดรีนาลีนนะผมมี Electric วิสเลเยอร์มีบัดอนแล้วก็เป็น Dark Lady ที่ผมเล่นอยู่นั่นเอง เรียบร้อยครับผมโอ้โหผมอดดูเลยนะการ gank โอ้โหตัวแรง2ตัวด้วย เดี๋ยวผมดูเลนตัวเองดีกว่า ดูเลนเพื่อนบ่อยๆเดี๋ยวตัวเองตายขึ้นมานะ โอ้ damage ช่างเบาเหลือเกิน
ระวัง
เข้ายากครับผม แล้วพอรีบวกเขาหายไปไหนเนี่ย บนหนึ่งนะบนหนึ่ง เลนล่างได้ค่ารัวๆแล้วผม โอ้โห ตัดคลิปคมมาก ว้าไป skill 3นำนะ
ศัตรู
หายหนึ่งครับหายหนึ่ง พอรีบอกนะหายไปตอนนี้ ไม่แน่อาจจะไปแกนกลางก็ได้ครับ โอ้โห เลนล่างเท่าเดิมนะ เออว่ะเขาอาจจะไปช่วยล่างนี่เอง เอาโยนขวานไม่โดนด้วยครับโยนไม่ออกเมื่อกี้คลิกไม่โดน ตอนนี้ทีมเรานำไป3ตัวแล้วนะ จากผลของเลนล่างแค่เลนเดียวผม ไม่ธรรมดาเอามาแล้วเว้ยมีเวลด้วย ไม่ตาย เฮ้ยอายดีไหมเนี่ยนี่แค่โยนขวานลาดคลิปยังลาดไม่ได้เลย มาดูเลนกลางครับผม เป็นทางหน้าเดเนลีนะน่าจะมีภาษีนั่งดีกว่า ค่อยๆเก็บเงินกันไปเลนผมน่าจะยังไม่บวกกันหรอกตอนนี้เดี๋ยวไปดูเลนเพื่อนดีกว่า เลนล่างชิวๆครับผม ทางเขาเริ่มไม่มาเวลแล้วนะ ไม่ได้ครับ เลนกลางยังไงมีไวดอนเก็บ double damage มาอย่างนี้ ต้องมีประเด็นแล้วล่ะ เอายักยักยื้อยักยักยังไงจะเข้าหรือเปล่าจะเข้าดีไหม เขาน่ากำลังจะรออะดรีนาลีนเข้าใกล้กว่านี้ครับ เดี๋ยวมาดูเลนตัวเองดีกว่าให้ตายขึ้นมาซวยอีก โอ้โห เอาไปทางด้านของ มานามาก่อนนะ มานาทูบนะ โอ้โห ผมไม่ได้อัพ skill 2มาด้วยดิ
今までで最高のコンサートだね。
เรียบร้อยเรียบร้อยดักแมปดักแมปช่วยด้วย มันจะลงลิ้นมันจะลงลิ้นเรียบร้อย โอ้โหได้มาตัวนึงครับผมยังดี ทันหรือเปล่า ตัวอะไร electric อะดรีนาลีนดักหน้าครับผม น่าจะไม่รอดน่าจะไม่รอดเจอกันจังหวะนี้ยังไง แอนตีไปเรียบร้อยครับผม ไม่น่าจะเหลือนะ เอ้าแล้วผมจะไปฆ่ากลางผมว่ามาล่างทำไมเนี่ย เอาด้วยด้วยเร็วๆหาตังค์นะ เลนล่างอยู่เยอะเกินไปครับ ได้นะ ไปแล้วผม จะรอร้านเพื่อนก็กระไรแล้วกลัวโดนด่า <laughs> ไม่ร้านดีกว่า อะดรีนาลีน โอ้ยโดนไป4-3 ทีครับแทบช็อกอ่ะ
อุบ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
เกมนี้จะอยู่ถึงตอนสุดท้ายผมเล่นไหมเนี่ย ยาวๆผมเกมแก๊งค่อนข้างดีจัดอะทางผม
今までで最高のコンサートだね。
ล่างหายหมดเลย
ศัตรูหายไป
แต่ผมว่าผมอาจจะได้ออกรองเท้าก่อนครับ
ระวัง
เพราะว่า ทีมผมค่อนข้างจะเดินเกมรัวแหละ ออกรองเท้าคู่หนึ่งไปเดินเกมกับเพื่อนน่าจะสบายกว่านะ มาดิมาดิ ยังเวล5อยู่ด้วยเนี่ย เวล6แล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ยังเวล5อยู่เลย เรียบร้อยครับผมมี skill ใบ้เปิดในตีไม่ได้หรอกไอ้หนู mana ไม่พอนะ มี mana ใช้ได้แค่ skill เดียว มีแค่ skill เดียวอ่ะ ถ้าวาง trap โดนก็น่าจะได้ค่าอยู่อ่ะ ก็มาดูนะครับ มาวิดอนวางสาหร่ายดีก็ได้ค่าไปนะ จะซูมผมไหมเนี่ย รองเท้ามา warp มาโห warp มี2อันละ
ศัตรูหายไป
หายหมดเลยครับ เลนบนผมรีบกลับดีกว่า เลนบนทีมเขามาถึง3ตัวเลยนะ ดาไป1ครับผม อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ละลีโดนขัง <laughs> ผมเพิ่งเห็นนะเมื่อกี้ผมว่างูมันตีอะไรวะ ขอให้เขายังอยู่นะเลนบน โผล่มาเนี่ยผม warp ลงเลย มาครับผมเอาดิเอาดิเอาดิ warp ลงแล้ว ฟาดฟาดฟาดโอ้โหคุมแดง ตามหรือ ได้เรื่องว่ะ มันมีตัวหนึ่งครับผม ไอตัวประเด็นเนี่ยนี่ตัวประเด็น ตัวประเด็น โอ้โห นี่กะว่าต้องได้แล้วเนี่ยเมื่อกี้ แย่แย่ครับแย่มีเพื่อนอย่างนี้นี่แย่ ล้อเล่นนะ ไม่ไหวแล้วเฮ้ย อึดใจว่ะ ตอนแรกผม เมื่อกี้เกือบตัดสินใจซื้อเอลเดอร์ไปแล้วนะ เดี๋ยวเอา Rune Cover ดีกว่า จะได้อยู่นานด้วยครับ เกือบละเกือบละคนใจร้อนไงเงี้ย เล่นบนยังไงพอลิบอกพีทมีการแก้หวานโอ้โหศึก support มีสเลเยอร์ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมเป็นเพื่อนผมเองนะเล่นอยู่ที่กองทัพนะ มา เล่นบนยังไงมีตัวเดียว2ตัวนะครับผม3ตัวฟินมาไปด้วยโอ้โห มันต้องสนุกแน่นอน4ตัวมา ไป4ตัวเลยเว้ย มาผม teamfight ว่ะ teamfight 9 นาทีอ่ะ ไอเทมผมว่าโอ้โหไอเทมผมชนะฟินนะเอาจริงๆ อย่าให้ได้ถึงตัว รอเก็บฟินดีกว่า เอาก่อนเดี๋ยวกูเก็บแนวหลังว่ะบวกไปก่อนบวกไปก่อนเร็ว ผมยังไม่เข้านะไม่เอา
ระวัง
งูถอยมาก่อนถอยมาก่อนมีงู มาโดนใบผมโดนใบไปได้มา1ตัวแล้ว ดักแมปไปครับผม สาหร่ายโดนสาหร่ายไปแล้ววันนี้ยังไม่กล้าเข้า ทีมเขาเยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้ผมเหลือแค่ skill เดียวอ่ะ เดี๋ยวรอ ได้ไหมได้ไหม โหเป็นไก่ ซูมไม่ซูมครับผมโชคดีไป
今までで最高のコンサートだね。
เอายังไงอิเล็กทริกโดนลงลิ้นอีกแล้วครับผม เดี๋ยวตัวเองจะเดินมาทำไมเนี่ย โอ้โหโดนซูมไปหน้าแทบสั่น ผมเข้าฟินไม่ได้ไงมันอยู่ลึกอะเมื่อกี้ผมเก็บพอลิวอกได้แทนอะ เหมือนที่เราคิดไว้ผมคือเราต้องฆ่าฟินให้มันได้ วอน่า วอนี้ผ่านไปก่อนครับ น่าจะแตกแล้ว
早く助けて。レジオンがヘルボーネの塔を壊したよ。
เปลี่ยนเลนแล้วมาเอาเลนกลางดีกว่า เร็วๆแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ヘルボーネがレジオンの塔を壊したよ。
อาเคิร์ดน่าจะขึ้นคาราฟ้าเทมแรกครับผม แต่ก็สมควรขึ้นอยู่นะจริงๆอ่ะ เพราะว่าอาเคิร์ดถ้ามีคาราฟ้าสามารถกด ulti ตอนไหนก็ได้นะ
Invisibility.
มาหน่อยมาหน่อยลูก อ้าว ไม่ต้องเรียกเพื่อนแล้วผม โซโล่ไปนะ ดูฟินอ่ะดูฟินอ่ะ โอ้ยอันนี้ลีน ulti ผิดตัวเปล่า มานาได้อยู่อะ ตันฟินโดนน่าจะตาย
Regeneration.
งูไม่เห็นปะวะกลัวอะไรเนี่ย เอามาส่งเอามาส่ง บล็อก19 วิเดินหาหน่อย เขาไปไหนครับ หาฟินอะตอนเนี้ย เฮ้ย warp มาว่ะถอยก่อนถอยก่อนลึกเกินอะ โหหวานเพียบเลย อ้าวลักหลบ โอ้โห มันแก้หวานกันสนุกเลยครับ ไม่ง่ายเว้ยเฮ้ย ยังไงยังไง ดูดิแล้วตัวแรงเขาอย่างเยอะ บวกไม่ได้ออกผมฟาร์มก่อนนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะได้รูเคเวอร์แล้วไง ผมแยกออกมาฟาร์มก่อนดีกว่าครับ ดีกว่าอยู่ไปแล้วไม่ได้งานนะ เหมือนผมก็ตุกเลย โอ้คลิปมาแล้วครับ
レジェンダリー。
จะไปไหน มันให้คุมแดงเพื่อนครับ
早く助けて。攻撃だね。
ได้มาอีกตัว
ダブルタップ。
เดี๋ยวเบอร์แท็บไปนะ มานาผมหมดแล้วไปดีกว่า เดี๋ยวเสียเวลาเลยครับรีบฟาร์ม มีแฮทว่ะทีมมาเก็บมา สกอร์ผมตอนนี้สกอร์รวมอยู่ที่ค่า6ตาย1 assist ไป6ตัวนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ รู้สึกจะตายตอนค่า1นะ ค่า1ตัว เกมนี้ออกลูเคอร์เวอร์สัก4อันได้ไหมเนี่ย <laughs> น่าจะฮาอยู่นะผมว่า เอาแบบลูดที่หายอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาเช็ค item ฝั่งตรงข้ามบ้างดีกว่า ฟินยังมี Elder Parasite 1อันนะส่วนอาเคิร์ดยังได้2ชิ้นนะสำหรับคาดาฟ้าของเขา ไมดาร์ item โอเคครับไมดาร์กับโพลีวอร์ item เหมือนกันเลย คือมี Ring of Sorcery นะผมคือรีมานาเอง มีมาดอนผมคาถาฟ้าก่อนอะเคิร์ดนะผมธรรมดาที่ไหนอะ เดี๋ยวรีบฟาร์มก่อน หน้าแตกไปที่เรียบร้อยเลนบนเลนล่างก็ พอบอกเลนบนแตกปุ๊บเลนล่างไม่น้อยหน้านะทีมเขาดันมาเหมือนกัน
ヘルボーネがレジオンの塔を壊したよ。
อย่าลืมพกวาร์ปครับผม BKB นะได้เหมือนกันนะเกมนี้เอาจริงๆ โอ้โหยาวแล้วผมเนียนเลยดีกว่า
นี่ขจัดไป
เอาได้เอาได้เร็วๆ
今までで最高のコンサートだね。
มึงเสร็จแน่ฟินเสร็จแน่ ตัวหลังได้วะ เหมือนมีสร้อยเขียวอ่ะ เอาเพื่อนเอาเพื่อน ทันปะ ไกลไปหน่อยนะ โอ้โหตบแรงกับผมอีกอะ โยกครับผม ฟาร์มเลนล่างต่อ <laughs> ผมตีไม่เข้าดิ นะฮะไอ้สามเกลือนะตัวป่วนตั้งแต่ต้นเกมครับผม โอ้โหเงินทั้งนั้น ไอเทมต่อไปที่ผมจะออกน่าจะเป็นไฟเบสนะครับผม เอามาช่วยวิ่งเร็วตีเร็วนะ
ヘルボーネがレジオンの塔を壊したよ。
ไม่ดาร์ตตอนนี้ เวลเริ่มขาดนะผม มีหวานด้วย ซึ่งเขาน่าจะเห็นผมฟาร์มเอ้ยยังไม่เห็นนะถ้าผมเดินมาตรงนี้ถึงจะเห็น กับฟาร์มตรงนี้นะถึงจะเห็น โอ้โหเลนบน อ้าวเฮ้ยหายไปไหนอะ เมื่อกี้ยังบอกไม่กลัวอยู่เลย <laughs> อ๋อกลับบ้านแล้วไม่บอก โอ้โหลูดไกลเกินนะ เฮ้ย ต้องแล้วว่ะมันต้องแล้วว่ะ โอ้โหเขามีแฮร์ครับ อิเล็กทริก เล่นสายถึกนะแต่ผมว่าถ้าออกคาราฟ้าก็โอเค ใช่ป่ะเหมือนผมจำได้ว่ามันออกได้แล้วมันสามารถเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนใช้ ulti แล้วมันกระจายอะอะไรประมาณนั้น หรือใช้ได้2ครั้งนี่แหละ หายไปนานเหมือนกันนะครับสำหรับฮีโร่อิเล็กทริก ถ้าเป็นช่วงสมัยยุค ฮอนกาลีน่ายังไม่มีนะที่เป็นเซอร์บินเตอร์ เล่นบ่อยมากครับผมคนนี้จะหยิบมาเล่นค่อนข้างจะเกือบเจอแทบทุกเกมนะพอๆกับเจอสเกลทุกวันนี้เลย แล้วอยู่ดีมันก็หายไปไหนไม่รู้อะ
ระวัง ระวัง
น่าจะได้มั้ง
ระวัง
อ๋อเขาไม่หวานนี่หว่าผมลืมเลย เขาไม่หวานเขาไม่หวาน มันเดินมาไม่ถึงหน้าห้องเลยเขาก็ปิดล็อกก่อนแล้ว เกมค่อนข้างบางนะตอนนี้เริ่มไม่ออกมาให้เห็นหน้ากันแล้วสำหรับทีมลีเจียนนะ ฟินมาผมน่าจะขึ้นไปทางชิลเบเกอร์หรือจอก่อนนี่เอง เฮ้ยทำไมเขาอย่างนี้อ่ะ ทำไมเขาเป็นคนนี้อ่ะ เขาได้กระฟ้าเขาได้กระดาฟ้าแล้วดูเขาห้าวขึ้นนะ อยู่เลนบนหมดเลยครับ ด้านล่างแตกแน่นอนอ่ะบอกเลย มานาผมจะหมดว่ะ ดูเคอร์เวอร์เด้งไม่ทันนะ มีการ รีมานาอยู่แค่ 6% แล้วเฮ้ยเรียบร้อย กลับดีกว่า เอายังไงโอ้โหตีเป็นเวทตีเป็นเอาโดนเฮกครับผม เอ้า อะดรีนาลีน สงสัยจะอึนอยู่นะ เลนบนแตกครับผม เจอจังหวะโยกจังหวะนี้แล้วอิเล็กทริกก็ตีเบาเหลือเกินอิเล็กทริกมึงรีบตีเลยสัตว์เขาไปหามึงแล้ว ไอ้เหี้ยโอ้ยังไม่จบเลยตายอะมึง
シリアに進化。
กูพูดยังไม่ทันจบเลย เดี๋ยว หา item ชิ้นต่อไปครับ BKB นี่ผมมองไว้ ค่อนข้างจะโอเคนะสำหรับ มีทางด้านหนึ่งไมดานะผมตัวดีเหมือนกัน เฮกลงลิ้นเนี้ย แต่ถ้าผมเข้าไปลูดเขาได้ก่อนมันก็ไม่จำเป็นต้องมีนะเอาจริงๆ ต้องดูกันไปครับ เกมฟาร์มไม่หนุกเลยดิ คือผมเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกติดฮีโร่เล่นตัว gank นะต่อให้เล่น <laughs> carry เล่นตัวฟาร์มนี่ก็อยากไป gank กับเพื่อนมากกว่า หนุกกว่าเยอะเลย ฟาร์มไปฟาร์มมาเผลอๆเพื่อนทำเกมดีชนะเฉยอะ ฟาร์มทั้งเกมไม่ช่วยอะไรเลย คลิปกลางคลิปกลางโอ้ เน็ตผม
Haste.
2008แล้ว มี item แนะนำดีๆไหม เนี่ยแบบดูมอะไรแบบเนี้ย น่าจะ work ไงนะ Wind Walk Wind Walk โอเคนะ Wind Walk ผมว่า Wind Walk ดีกว่าเปลี่ยนใจละ ของได้จัดไป ใน Wind Walk ดีกว่าครับลูด แล้ว Wind Walk หนีดีกว่า อย่างน้อยก็น่าจะชนะ war หนึ่งอะ หวานหน่อยหวานหน่อย เน็ตผมมีปัญหา โอ้ยโดนตบแรงมาก
Illusion.
จะตายก่อนไหมเนี่ย โอ้ยตายครับผม
本校が征服されちゃった。
ไป ผมกลับบ้านแป๊บนึง วิสเลเยอร์เพื่อนผมโอเคนะ item ไม่ถึงว่าจะล้าหลังเท่าไหร่นะ <laughs> ถ้าเรา support ตัวนี้ เอาทางไหนอะ กลางเหรอ กลางได้ล่างได้ แต่ล่างน่าจะโอเคกว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบบวกกลางมากเลย ล่างพกวาด เพราะอะไรอ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้ครับถ้าเป็นเลนล่างเนี่ย เลนมันจะอยู่แค่นี้เอง เนี่ย ก็คือตรงนี้สุดละแต่ถ้าเป็นเลนกลางนะบวกปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวแม่งแยกมาทางนี้เดี๋ยวแยกลงมาข้างล่างอะไรประมาณเนี้ย ผมเลยชอบบวกเลนที่มันเป็นแบบว่ามุมอับมากกว่าเนี่ย มีทางหนีแค่ทางเดียวเนี่ยถ้ามันหายไปเนี่ยแม่งต้องมาทางนี้แน่นอนอะไรประมาณนี้ ตกลงเลนล่างนะ นั่นแหละนะถือว่าเขามีความคิดเหมือนผมนะ เดี๋ยวตัดภาพไปจังหวะอันพอดีกว่าครับ โอเคเรามาต่อกันเลยครับ มีบันดอน ไปกันใหญ่ครับผมไอเทมเฮาฟอร์ดวูฟแล้วนะ ไอเทม damage หลักๆผมยังไม่มีเลยนะ คือครึ่งกลางๆกันนั้นอะ รูนคัฟเวอร์ไฟเบสอะไรประมาณนี้ อยากได้รูนคัฟเวอร์สักอันอะ โหเงิน นี่หายไปหมดเลย ไปแล้วผม support เอาโดน เฮ้ยต้องบวกแล้ว ได้มาหนึ่งตัวครับผม เอาตัวนู้นก่อนเลย มา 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 บักมันไว้มันจะไปไหน ไปไหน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  ตีตี ตี โอ้โห สี่ตัวครับผมจังหวะนี้สวยงามจริง
カルボーネがレジオンの塔を壊したよ。
มุกกูนี่ดิ้นจนคอแหบอะ อ้าว วอชนะจริงๆด้วยครับผมแล้วก็คอนเหมือนที่คิดมาเลยเออว่ะ ใช้ได้ใช้ได้เกมนี้มันดีมันดี โอเคครับผมสกอร์รวมอยู่ที่50ตาย1นะ assist ไป9ตัวครับผมเกมนี้สนุกมากเลย ไว้เจอกันใหม่ part หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะ